ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาสู่เกมวอร์ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะมาลองหยิบปืนล็อกขาลองเล่นดูนะครับ ปืนที่ผมมีก็มีอยู่ไม่กี่กระบอก ก็จะมีขนาดกลางนะครับ อ่า ได้มาอีกหนึ่งกระบอก ก็ตอนนี้ก็อัพขึ้นมาอยู่ที่เลเวลเจ็ดแล้วนะครับ รอเก็บเงินไปเรื่อยๆ ส่วนปืน อันนี้จะเป็นปืนเก่าแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นเท่าไหร่ นานๆจะหยิบวนมาเล่นสักทีนึง ก็อัพเอาไว้เวลเจ็ด เวลหก แล้วปืนขนาดหนักที่เป็นล็อกขาผมมีอยู่กระบอกเดียวครับ Pitcher Pitcher มีอยู่แค่กระบอกเดียว ส่วนขนาดกลางก็อัพขึ้นมาครับ ระดับเจ็ด ระดับแปด มีขนาดหนักที่เป็นล็อกขานี่เวลสิบนะครับ มีอยู่แค่กระบอกเดียว รอการรอการผลิตนะครับ ในสายการผลิตนี่ยังไม่เปิดให้ มีการผลิต ผมก็รออยู่ อยากจะได้มาใช้อีกสักหนึ่งกระบอกก็จะดี โอเค เดี๋ยวลองดูครับ สำหรับปืนล็อกขาของผม เวลนิดเดียวครับ จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะไปล็อกขาฝั่งตรงข้ามได้สักกี่ตัว เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ ว่าด่านนี้ไม่ค่อยโอเคเลยด่านใกล้ไปหน่อย ค่อนข้างจะใช้ปืนยิงยิงยิงตรงนี่ค่อนข้างจะยากนิดนึง เอามาร์คลงมาเล่นก่อนนะครับ ด่านเล็กๆอย่างนี้ต้องเป็นปืนวิถีโค้งจะเล่นง่าย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ระยะไม่ถึง โยนหัวไปครับ อ้าว น่าจะเป็นสกายลอตเอาละ เจอละ เจอระยะแล้วครับ ระยะหกร้อย เอาเขาหกร้อยนี่นา ไม่ใช่ระยะห้าร้อยผมลืมไปคุมครับ คุมไว้ด้านหลัง สงสัยจะทำภารกิจแล้วมั้งเนี่ย หุ่นแนวแนวโดดที่มาเยอะเลย โอ้เจอเจาะเกาะอีกแล้วผมเบื่อมากเลย เจอเจาะเกาะนี่ไม่ค่อยจะรอดครับ มีเกาะไว้ทำไมเนี่ย ระยะไม่ถึงอ่าโอเคถึงแล้ว ระยะห้าร้อย ล็อกขาไว้ดิ คิวเปล่าคิวเปล่าโอ้โหเลือดเด้งเลือดเด้ง เสร็จครับเสร็จครับเสร็จครับ คิวเอาละ ระยะระยะหกร้อยโดนโดน ระยะห้าร้อยไม่โดน ใกล้ไปใกล้ไป อุ้ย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  ไททันไททัน โดนไททันครับ อันนี้ทำภารกิจกันหรือเปล่าเดี๋ยวโดดกันทั้งเกมเลย ฝั่งตรงข้ามนี่ เหมือนมีฮาร์ปี้กับไซเรนอยู่สอง ซ้ำครับซ้ำครับ อืมโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เจอ ปืนตาบอด ผมต้องจัดการตัวที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะใต้สะพาน ไม่งั้น จะไม่สามารถยึดเสาได้ เอาละล็อกขาไปสิ คิว อาเธอร์อาเธอร์ อันนี้เลือดน้อยครับ เรียบร้อยแล้ว สัญญาณหาย แตกกลางอากาศไปครับ เอา ยังเหลืออีกหนึ่ง เติมเลือดไปให้เพื่อนครับ ล็อกขาไว้ ล็อกขาไป โอ้ โดน โดน โดนยึดเสาไปหมดแล้ว แพ้นะครับ แบบนี้แพ้นะครับ เพื่อนหลุดแน่ๆเลยครับ ยืนอยู่นิ่งเลย มีหน้าเราไม่เอาเสา มีตัวอยู่บนหัว โอ้ย โดนสองทางเลยครับ โดนสองทางเลย แตกเรียบร้อย เอาละ ตอนนี้ชิงเสามาได้ขนาดนี้ละ ต้องดูครับ จะยังไงต่อ ยังไงต่อดี ลวงครับ ต้องเอาเสาคืนนะครับ ไม่เอาเสาคืนนี่ไม่ได้นะ โอเค เกมนี้ก็ชนะไปนะครับ อ้าว เกมนี้ผมได้ที่สองด้วยนะครับ ก็คิวไปแค่สองตัว ทำ damage ไปสองล้านหก ทำ damage ไปก็ไม่น้อย โอเค ก็จบไป เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับปืน ล็อกขา ผมก็ไม่ค่อยหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะ ก็ จะมี เจ้าอันใหม่เนี่ยแหละที่ว่าแรงหน่อยครับ แต่ผมก็ยังอัพมาได้นิดเดียว หมดเงินเหมือนกันครับ อัพมาได้แค่เวลเจ็ด ก็เดี๋ยวอัพเพิ่มนะครับ ส่วน กระบอกหนักนี่ผมนานๆได้หยิบมาเล่น ตอนแรกๆก็จะเล่นบ่อยหน่อย เพราะว่ามันมีอยู่กระบอกเดียวครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปติดตั้งให้กับหุ่นได้ไม่กี่ตัว ที่เขาใช้ขนาดหนัก กระบอกเดียว แต่ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ส่วนขนาดเบา ถ้าติดตั้งสี่กระบอกนี่ผมว่าผมอัพขึ้นอีกสักหน่อย ดูแล้ว damage แรงดีเหมือนกันนะครับ ไม่เคยหยิบมาเล่นพร้อมกันทั้งสี่กระบอกเลย ก็ยิงระยะไกลระยะหกร้อย ก็ไม่ต้องไม่ต้องเข้าระยะประชิด ก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วยิงพร้อมกันนี้ได้ ได้ damage ดีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวอัพขึ้นมาสักเวลเก้า ทั้งสี่กระบอกนี้น่าจะดีนะครับ เวลเก้าเวลสิบ แต่ก็ต้องรอเงินนะครับ เงินตอนนี้ หมดครับ ตอนนี้ถังแตก โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ